เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมครับบูเวด้าในเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนก็ผมก็ครบ สองพัน sub แล้วนะครับทุกคนว้าว ก็หลังจากที่ครบ สองพัน sub นี่ผมก็ได้โพสต์ไปในชุมชนนะว่าอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรก็มีประมาณ หนึ่ง ล้านคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้ผมเล่น อาร์ โอ วี นะผมก็เลยโหลด อาร์ โอ วี มานะครับทุกคนก็ ทรัพยากรทรัพยากรอะไรนี้ก็ยังโหลดไม่หมดนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไร ผมคิดว่าผมน่าจะเล่น ห้า วี ห้า นะ แล้วก็แบบกดสุ่มตัวละครเล่นเอาเออ สุ่มตัวละครเลย ก็ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ผมกดเข้า map แล้วไป เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ตัวละครอะไรกันนะครับทุกคน ไปดูโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะหน้าห้องโอเค นี่ก็คือฮีโร่หลาย ๆ ตัวที่มีนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ถาวรมันก็เป็นแบบว่าฟรีไงคือทุกคนเราผมจะเลื่อนอย่างนี้ผมจะการเอาก่อนจะการกระโปรงแล้วก็ผมจะหลับตากดนะครับมาเทมาฮึบ เปิดบัตรทดลองโอเค น่าจะเป็นตัวที่ผมไม่เคยเล่นอ้าวเชี่ยตัวห้าอะไรวะเนี่ย ว้าวลุงหนวดเนี่ย เชฟโรยนาตานะโอเค ตัวนี้มันน่าจะเป็นออกจะเป็นแบบ fighter carry ว่องไวฟาร์มโหยิบหายแล้วมันไม่ใช่แท้งด้วย ทำไมมันเหมือนแท้งยังวะ ก็ออกเป็นว่าเอาอะไรไม่รู้กูออกของไม่เป็นนะทุกคนเอากายภาพไปแล้วกันไอ้โง่เอ้ยเอาเป็นว่าของส่วนพวกนี้มาแรงหรือมาแรงอันดับหนึ่งก็ใช้ไปเลยนะมีแรงอันดับหนึ่งใช่ไหมผมยืนยันเลยเอาตัวนี้แหละแม่งเล่นไปเถอะ นะไม่รู้เล่นยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยฟาร์มเหรอเราจะเล่นฟาร์มเหรอไม่เอาดิ มีเพื่อนฟาร์มไหมมีเพื่อนฟาร์มไหมโอเคไม่มีเพื่อนฟาร์มทุกคน แล้วกูต้องเล่นฟาร์มใช่ไหมแล้วกูคือกูฟาร์มไม่เป็นด้วย ประเด็น คือทำอาหารไม่ทันสักอย่างกูว่ากูโดนเพื่อนด่าได้เลยตอนนี้ทุกคนอ่า ไม่นะ เน็ตเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องไปเลนไหนเอ่ยเออเอาของไหนชิ้นแรกเออพวกนี้กันเอาก่อนจะกันเอาโป่งอันล่างไปโอเค เลนไหน กลางให้เราเป็นฟาร์มใช่ไหมไม่ใช่เราฟาร์มเราก็ต้องไปเลนนี้ดิ กูก็ลืม โอเคกูรอ จึ๊บอะอะอะไรอ่ะอ๋อถ้ากดอาจจะเป็นแบบว่าเสริมเสริมพลังนะทุกคนนะตามความคิดผมนะความคิดงงๆของผม โอเค creep เกิดจึ๊บแล้วก็ยิงนี่ไงกูว่าแล้วอ๋อแล้วมันยิงด้านหน้านั้นด้วยโอ้โหต้องตามทิศอีกกู บึบเลยสวยบึบ บึบ บึบเออนั่นแหละโอ้โหหัวระเบิดไปเลยเฮ้ยก็แรงนี่แรงเหมือนกันนะเนี่ยเราอะเฮ้ยโอ้ buff ฟ้าก่อนนี่ buff ฟ้า buff ฟ้า รู้จักชื่อแต่ไม่รู้ต้องฟาร์มอะไรไปอย่างแรกเพราะเราโง่ไงเราโง่เราโง่มากเราโง่ที่สุดในจักรวาลเออนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นพุ่งฟืบตูมวิชึบ บึบโอ้ใช้เพื่ออะไรนะถ้าจริงๆยิงปกติก็พอแล้วเนี่ย แต่เหมือนเพื่อนเราจะโดนนี่อยู่นะเราช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหม ไปเลยเพื่อนโอ้โหมึงมาดิ อดีหนุ่มอดีสาวน้อยโอ้โหสาวน้อยพรหมจรรย์เจ็บปึ๊บปึ๊บเอาตายแล้วเฮ้ยตัวเราโคตรแรงทุกคนเฮ้ยแรงจริงว่ะตัวเราผมคงจะเลือกตัวละครถูกนะเนี่ย แรงจริงๆนะ แรงเกินไปแล้วเพื่อนมาหน่อยเร็วเพื่อนเพื่อนมาเร็ว เพื่อนเร็วเออสวยดิเออหุยมาเล่นเล่นง่ายเล่นง่าย เล่นง่ายถ้าจะเล่นเป็นนี่โคตรโหดนะทุกคนตัวนี้คือแม่งแบบ เออคือแจ๋วเว้ย เดี๋ยวกูหยิบตัวละครถูกอะเออใจเย็นพี่เช้าพี่เช้าพี่เช้าใจเย็นครับพี่ผมยังฟาร์มอยู่ครับ พี่เช้าโอเคตอนนี้เพื่อนเราก็ปล่อยเพื่อนตามยถากรรมไอ้เหี้ยนี่ก็ล่าล่ากูแล้วมันล่ากูแล้วไม่กูไม่ให้มึงล่ากูหรอกไอ้โง่เอ้ยโอ้ยยังไงไม่มีคนเคลียร์ creep เลย นี่ขอสักทีโอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยมึงดูป้อมกันบ้างดิเฮ้ยกูอยากเปิดใหม่ว่ะแต่เปิดใหม่ไม่ได้อะเออไอ้เพื่อนมันตีป้อมเราแล้ว มันมันบอกไงมันอะ เนี่ยเออตรงเนี้ยตรงเนี้ย เอช พี ป้อมเหลือน้อยแล้วมึงดูกันหน่อยเออสวยสวยใช่ใช่โอเคเดี๋ยวกูไปจัดการไอ้เพื่อนพวกมึงไม่มากูไปเองกูไปเองกูมาแล้ว กูมาแล้วไอ้ skill ulti ulti น่าจะเป็นเพิ่มพลังแหละ เหมือนเราจะเป็นสายแบบเพิ่มพลังแล้วก็ใช้ skill แบบนั้นนะใช่ไหม นี่ไงนี่ไงขอฆ่า creep หน่อยเออนะนะ creep เนี่ยกดปกติเงี้ยกด creep อย่างเดียวเออนี่นี่นี่ไงโอเค พี่สาวอัธดอ จึ๊บอะไรอะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่าฮะอะไรเล่าอันนี้อะไรไม่ไม่รู้แต่ก็ใช้ได้แหละใช้ได้แหละ อุ้ยขอขอหิวว่ะเฮ้ยโอ้โหหิวไม่ต้องหนีก็ไม่ไหวอะนะไม่ไหวเลยนะจริงๆ ชึบชึบแล้วก็จะแอบย้อนกลับมา ชึบ ยิงหน่อยไม่จะไปยิง creep ทำไมเราโอ้ไม่เท่เลยกูกูกลับแล้วไอ้พวกโง่เฮ้ยไอ้พวก creep โง่มึงจัดการไปเลยกูไปฟาร์มดีกว่าทุกคนนะไอ้พวกนี้ไอ้นี่มันชอบปวดนะไอ้พวกนี้ปล่อยมันไปโอ้โหแม่งข้ามไม่ได้ด้วยโอ้โหกูก็ เนาะโอ้โหเสียของดีเนาะเสียของจริงๆเล่น อาร์ โอ วี ไม่เป็นต้องมีคนคอมเมนต์ด่าแน่นอนอย่างนี้นะ อาร์ โอ วี ไม่เป็นครับผมฟาร์มก็ฟาร์มไม่เป็นครับผมฟาร์มอย่างเงี้ยไม่รู้ถูกเปล่าไม่รู้ถูกไหมนะฟาร์มอย่างเงี้ยก็คือแค่แค่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมแค่แค่แค่เข้าป่าล่าสัตว์นะแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ต้องเวลเยอะกว่าเพื่อนเพราะเราฟาร์มเวลเยอะกว่าเพื่อนไหมเราโอเคเวลเยอะกว่าเพื่อนที่ถือว่าเรามาถูกทางแล้วทุกคนเวลเยอะกว่าเพื่อนแล้วนะเพราะเพราะฟาร์มเนี่ยเวลเวลต้องสูงกว่าเพื่อนด้วยทุกคนคนฟาร์มเป็นในป่านี้แม่งเวล เวลเจ็ดเวลแปดไปแล้วเออ กูยังเวลหกอยู่แสดงว่าเรายังต้องฝึกอีกมากเฮ้ยไอ้เหี้ยป้อมกูแตกตอนไหนวะเฮ้ยไอ้นี่มึงหล่อยมึงหล่อยเหรอเฮ้ยมึงไม่ต้องเลยนะมึงไม่ต้องเลยมึงโดนกูล่าแน่ไอ้เจ๊นะฮะไม่มึงคิดว่ามึงเท่มากหรอวะฮะเดี๋ยวมึงโดนกูเอาคืนกูขอป้อมมึงหน่อยเถอะนะป้อมกับตูมีซองพี่น้องเนี่ยกูขอสักทีเถอะนะ ขอเถอะขอเอาป้อมเอาป้อมมาเลยเพื่อนเอาป้อมเออนั่นแหละจัดจัดเลยหน้าไม้หน้าไม้กับธนูช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันกระหน่ำกระหน่ำเลยเทพยอนเทพยอนดูกูยิงปืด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 ขอเก็บอัญมณีไอ้เหี้ยนี่บอกกูกูลืมไอ้เหี้ยนี่ก็หนีกูกูไม่ไอ้เหี้ยวีอาโซยอะ สาดแสงมาดาเฮปาเชียปาเฮมานานาหูนาซีนาตูเชตตูอังโง่เออตายเลยเหรอแค่นี้ก็ไม่ไหวเลยเหรอฮะไอ้โง่เนี่ยฮะหลายรอบแล้วมึงอะตายมั่งนะตายมั่งก็ดีนะชีวิตมึงนะฮะจะได้แบบรู้สึกดีกับเขาบ้างเออกูขอนะเพื่อนเร็วๆช่วยกูยิงหน่อยช่วยกูยิงหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้แตกแล้วป้อมป้อมก็แตกแล้วใกล้แตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วนิดเดียวนิดเดียว เออแตกเรียบร้อย สุดยอดเพื่อนนายใจดีทำดีมากเพื่อนยอนกูขอกูขอไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยยอนไอ้เชี่ยยอนกูก็ สักทีป่ะให้ยอนกูขอตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมปุ๊บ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  ปื้มนี่ไงนี่นี่ขอสักทีใกล้ใกล้ตายแล้วเรียบร้อยได้โอ้โห เวลเจ็ดแล้ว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 เฮ้ยถ้าตัวเรายิ่งนำแล้วเรายิ่งโหดทุกคนเออก็แบบสักพักหนึ่งก็แบบ ทั้งตีมาก็เอาไม่ลงเงี้ยคือเล่นอย่างนั้นนะคือแม่งจะโหดมากเลยคือแม่งจะโคตรเท่อะเออแม่งจะเท่มากนะฮะออกของก็ออกตามแม่งนั่นแหละไม่รู้ว่าออกอะไรไปเพื่ออะไรยังไงนะแต่ก็ช่วยเขาตีป้อมอ่ะตีป้อมหน่อยแล้วเพื่อนตีตีป้อมหน่อย ไอ้ตีป้อมหน่อยดิให้เกมตีป้อมเฮ้ยไอ้ดวงไอ้ดวงไอ้ดวงนี่มันไอ้ดวงนี่มันแหลมไอ้ดวงนี่มันแหลมเฮ้ยเราตีเราตีป้อมเร็วนะเนี่ยเฮ้ยไอ้ดวงมึงสักทีป่ะครับมึงงงอ่ะมึงงงอะไรมึงงงอะไรมึงไปไกลๆเลยอย่างโง่เอ้ยอย่าใช้ใช้สมองเล่นเกมมั่งนะใช้แต่ ใช้แต่คำพูดคำด่านี่ อะไรอ่ะเฮ้ยเปิด ulti เลยเหรอเฮ้ยไม่เท่เลยกูไม่น่าใช้ ulti เลยโอ้เสียดายของ แม่งเอ้ยตีปกติก็แรงแล้วใช้ ulti เร็วเหรอฮะนี่ก็แรงอยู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 ่โอ้โหโอ้โหเกมเขาก็หนุกกันนะเนี่ย ฮะ ตอนแรกๆนี่ก็เล่นแค่กับเพื่อนนะทุกคนนะแต่ผมไม่ค่อยมาเล่นหมวยอย่างนี้หรอกนะเฮ้ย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 หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องกับคน damage อย่างนี้เหรอหาเรื่องเหรอฮะได้แค่นี้ก็ไม่ไม่ไม่ควรมาสู้กับพี่นะน้อง หาเรื่องอีกแล้วอันนี้หาเรื่องหาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องหาเรื่องคนในทีมกูเหรอฮะพวกมึงอะฮะหาเรื่องหาเรื่อง กูขอสักทีเถอะไอ้เชี่ยนี่มึงสักทีสักทีป่ะกูโอ้โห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 กูไม่น่าเข้าเลยโอ้โหมันล็อกกูอะทุกคน มันล็อกผม มันล็อกผมมา มันล็อกผมมาผมติดอยู่ในนั้นนะผมตายแน่นอนเลยไอ้ตายเธอตาลานี่ฮะก็คือไอ้ตายนะนี่คือคลิปตอบสนอง ปัจจเฮิบเราก็จะดูเขาขอขอเจ้ากดดูอย่างนี้ใช่ไหมพวกพวกระดับเซียนเล่นกันเอออย่างเงี้ยกดดูไว้ตลอดเลยเออเพื่อนไอ้เงี้ยโอเคคือเราได้เปรียบมากทุกคนคือตอนนี้เราเสียป้อมไปแค่ป้อมเดียวเองคือแบบแม่งโคตรดีอ่ะเออแบบ ผมกดตัวละครถูกก็จะโชคดีอย่างเงี้ยนะ คือมันก็ไม่มีใครโชคดีกว่าผมแล้ว ผมกดไปผมแบบเหมือนตั้งใจหาขี้สังเกตไงนี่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 ไอ้ตายเถอะโอเคเออ up skill นี้เลยก็ skill นี้แรงนะทุกคน skill หนึ่งโคตรแรงทุกคนเออผมว่าผมน่าจะออก skill ถูกด้วยแหละนะเออประเด็นคือแม่งแบบโคตรแรง skill นี้คือแบบ ปื๊บโอ้โหคือยิงคนนี่เลือดหายเป็นน้ำนะเลือดลดเป็นน้ำเลย ถ้าเราออกขี้มันจะเป็นยังไงออกขี้อาจจะขึ้นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคือตีปกติก็หลักพันแล้วทุกคนโอ้โห เราแม่งตีแรงอยู่แล้วอะเออเออแล้วจะล้มพี่ยังไงครับจะล้มพี่ยังไงมึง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 จะล้มพี่ยังไงอะไรสักทีป่ะฮะไอ้ด้วงไอ้ด้วงไอ้ด้วงป่ะไอ้ด้วงสักทีป่ะฮะขอไอ้ตัวเนี้ยนะฮะมึงเอากูอ้อมหลังมึงแล้วมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่นะฮะ โดนกูแน่เรียบร้อยโอ้โหทีเดียวเลือดหายเป็นน้ำครับโอ้โหเพื่อนบอกแรงเกินแรงไปอุ้ยตัวเชี่ยอะไรเอาเอางงนะ เอาตายแล้วเหรอ ไม่โคตรแอคอะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เข้ากับตัวเราเลยขอสักทีเฮ้ยเฮ้ยขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งขอทีหนึ่งขออีกทีไอ้ไอ้เชี่ยนี่เออมึงแล้วแต่เพื่อนแล้วแต่เพื่อนถือว่าเพื่อนช่วยเราไว้ทุกคนผมผมจะไม่ว่าเพื่อนในทีมเพราะผมก็ไม่ได้หิวคิวขนาดนั้นนะแต่ดูท่าแล้วเรา เอ็ม วี พี แน่นอนอย่างนี้นะ เอ็ม วี พี เฉยแบบคือตัวละครก็ไม่เคยเล่นนะครับน้องๆคือก็เล่นก็เล่นได้เฉยอะเฮ้ยกูเอากูเอาเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งฟาร์มอย่าแย่งฟาร์มไอ้เชี่ยนี่มึงอะไรมึงอะไรของมึงนะมึงอะไรของมึงมึงอะไรของมึงเออสวยเพื่อนไม่เป็นไรนายถึงนายจะนี่ถ้าเราคนเดียวเราก็ไหวอยู่นะนายคิดว่าเราไม่ไหวเหรอต้องเรียกว่าเธอสิเธอเป็นผู้หญิงเออนาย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 ขออีกตึบตึบเรียบร้อยล่วงถ้าเราตี Dark คนเดียวเองมันชื่ออะไรนะชื่อตัวนี้มันชื่ออะไรนะต้องต้องยิงถึงจะรู้อ๋ออ๋อ Dark Dark Slayer โอ้โหแม่งเอ้ยมาฟาเฮิบจึบจึบจึบโอ้โหใช้ skill หนึ่งกับนกนี่ไงโอ้โหนกบอกโอ้โหนกแรงมากเลยไม่ไหวเลยเจ็บมากเลยครับพี่ชายโอ้โหโอ้โหปืบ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 โอ้โหโคตรแรงเลยเว้ยเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าตัวเรามันแรงเกินไปแรงไปจริงๆจืบจืบจืบโอ้โหไหลเป็นน้ำกูบอกเลยบอกเลยใครมันจะ fight กับกูนะอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออย่ามาทะลึ่งกับกูไอ้พวกอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อนี่ฮะจืบจืบไม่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 ของกูของกูเพื่อนอย่าอย่าอย่านายไม่ได้ฟาร์มนายนายอย่าใช้เฮ้ยกูก็ไม่ใช้ skill ฟาร์มเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เออใช้นี่มั่งเออใช้มั่งเดี๋ยวมันงอนเดี๋ยวมันงอนเดี๋ยว skill ฟาร์มมันงอนช่วยช่วยตีตีมังกรได้เพื่อนเออบอกมั่งดิเฮ้ยอย่าตีคนเดียวดิเฮ้ยอย่าตีคนเดียวเดี๋ยวช่วยเฮ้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 ยข้างล่างสองตัวสามตัวไอ้พวกมึงนี่ก็ลุมพวกไม่มีทางสู้แต่มึงเจอนี่ไงนี่ไงนี่ไงขอทีเถอะแทงอะแทงอะแทงก็แทงเหอะแทงก็แทงเหอะแทงก็แทงเหอะดูก็รู้แทงก็ไม่ไหวหรอกแทงเงี้ยแทงก็ไม่ไหวหรอกแทงก็ไม่ไหวหรอกเออช่วยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึงก็เออทุกตัวดีละนี่บนบนบนไหวไหมบนไหวเปล่าบนไหวเปล่าบนเพื่อนเราเป็นยังไงบ้างโอ้โหเพื่อนโอเคเพื่อนชนะทุกคนโอเคดันป้อมเลยดีกว่ามาทุกคนผมดันกลางแล้วก็มาดิพวกมึงอะมาเหอะกูให้หมดตีเลยมาห้าวมากเลยตอนนี้คือแบบห้าวโคตรห้าวทุกคนคือห้าวมากโอ้โหขอเวลสิบห้าไปเลยขอตันๆเลยนี่ขอเวลตันๆเลยอยากดูเอาของครบมันจะเป็นยังไงเหลือของทั้งสองชิ้นมีดาบขี้อีกโอ้โหเราก็ตอนก็ได้ดาบขี้ก่อนเดี๋ยวพวกมึงอ่ะเดี๋ยวพวกมึงก็
ขออธิบายตรงนี้หน่อยครับ ผมเข้าใจผิดว่าดาบแดงเป็นดาบขีนะครับทุกคน
มึงก็รู้ติดขี้ทีกูบอกเลยขี้ไหลเป็นน้ำกูบอกเลยไหลยิ่งกูเยี่ยวอ่ะคือแบบยิ่งกว่าน้ำตกอ่ะปืดปืดปืดอ่ะกูบอกเลยจะไหลแบบโอ้โหอุ้ยเอ้ยไม่เคยมีของมันจะแรงดีบปาบดึบดิบอือหือนี่ถ้าตี Dark Slayer คนเดียวเพื่อนตีรักตี Dark กับเราไหมฮะตี Dark กับเราป่ะตี Dark ป่ะโจมตี Dark Slayer ป่ะเอาไหมเอาไหมโอเคแล้วแต่เอาไหมเอาไหมเอาไหมไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เอาโอเคกูไม่เอาขอเปิดเลยดิเปิดเลยดิเปิดเลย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 เออกลัวอะไรเออกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรมีกูอยู่กลัวอะไรฮะมีกูอยู่กลัวอะไรมึงเปิดเลยกูเปิดให้ตัวเปิดพระรามเจ็ดจำไว้ซาฮึบเอายังเอายังนี่นี่นี่เออกูอึดปะวะ เราความอึดเราน่าจะไม่อึดมากทุกคนเราต้องดูตรงนี้ใช่ไหมข้อมูลฮีโร่โอเคอึดสุดในตี้เอ้ยมีคนอึดกว่าเราคนหนึ่งอ่ะ โอเค เพื่อนในตีป้อมด้วยวะเอ้าจบแล้ว จบแล้วเหรอโคตรไวเลย
ดูดิทุกคนผมไม่ใช่ เอ็ม วี พี อ่ะโอ้โห แม่นางนี่แม่นางนี่แม่นางแม่แม่นางนี่เก่งมากเลยนะเออแม่นางกดไลค์ให้เออ แม่นางโคตรเทพเลยทุกคน โอเคทุกคนถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับผมทำคลิปให้แล้วนะเข้าใจไหมเออ ก็สำหรับเราคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายโอ้โห แม่งตอนแรกนี่ถ่ายไม่ได้นะเกมพวกตอนนั้นก็ถ่าย Free Fire ก็ฟรีถ่ายไม่ได้กูจะรีวิว map สักหน่อยแต่แม่งผ่านมานานแล้วนะวันนี้คงรีวิวไม่ทันแล้วล่ะนะใครมันจะมาดูกูใครเชิญกูอีกอะไม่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 เป็นไรผมปฏิเสธก็เล่นหน่อยดีกว่าไปเอาด้วยด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยบ๊ายบายโอ้โหโอ้แม่นางคนนี้นี่เองหน้าขาวหน้าขาวพองมันยองใหญ่โอเคทุกคนลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย